ฝากไปด้วยก็ได้
ขอบคุณครับ อันนี้ เอฟ ซี มาจากอันหนองหานเนาะ
ค่ะ
อาหารมาแสดง
หนองหานอุดรนะครับ มาเยี่ยมชมแปลงปาล์มนะครับ ของสกลนครพันปาล์มครับ ขออนุญาตถ่ายทำคอนเทนต์หน่อย <laughs> มาแล้วก็อุตส่าห์มา มาจาก
นี่ก็บ่ทันได้ลง
หนองหาน สิปลูกจักไร่ครับไอ้ปลูก หกไร่เนาะ
หกไร่ก่อน
ร้อยกว่าต้นร้อยสามสิบต้น
หกไร่ก่อน
อืม
ลองดู
นี่แหละครับ
ทดลองดูก่อนค่ะสักหกไร่
ซีหราดเอลิทจะโคนใหญ่ประมาณนี้แหละครับ เห็นสังเกตเออที่ผมพูดไปเห็นบอกครับโคนเขาสิใหญ่ จุดขายเขาเลยคือความทนแรงครับ คือโคนใหญ่เพราะว่าเขาเก็บน้ำนะครับพ่อ
พระอืนน้ำ
อืมเขาเขาเก็บน้ำไว้หน้าแล้งเอาไว้ใส่
ดกมากเลย อืม
เอาไว้ใช้หน้าแล้ง
มุนไปยัง
ลงล่องน้ำ
<laughs> ให้มัน
ป้า ป้าระวังตก
ให้มาดูตรงนี้เพราะว่ามันมันมันถี่เกิน
อ๋อ
ถี่ก็ก็จะเบียดกันขึ้นสูงไปเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี
อืมอืม
<laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดียังไงพันเตี้ยยังไงก็ปลูกเก้าคูณเก้านะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเห็นเป็นพันเตี้ยแล้วไปปลูกเจ็ดเมตรแปดเมตรก็บ่ดีครับ ก็
เงาไงค่ะเนาะ
ต้องประมาณนั้น
มันอื่น
มันกลุ่ม
อืมมันอื่นน้ำสมบูรณ์
น้ำ
อันนี้ก็ร้อยละหนึ่งคือกันบ่ครับนี่
อ๋ออันนี้อันนี้บ่แม่นอันนี้ สองปีครับมาปลูกแซมไม่เฉย
อ๋อ
ปลูกแซมมันมันตายต้นนี้ มันตายนี่แหละครับ
มันตายก็ขุดปลูกใหม่เลย
ปลูกคุดปลูกไม่แล้วมันบ่มีความรู้ตอนด้วงแรดเจาะ
ค่ะ
เจาะแล้วเน่า
ได้
ตายเป็นสิบต้นน่ะเสียดายนะเพราะว่าไม่มีใครบอก
ค่ะ อื
เราอาศัยแต่ใช้ฟูโรดานฉีดดูความรู้ในเน็ตไม่มีใครบอก
ม ค่ะ
บักเผา
มันบ่ได้มันมันบ่ตายมันอยู่ข้างในด้วงแรดนะครับ
ค่ะ
เราต้องล่อให้มันออกมาลงถังแล้วก็เอาไปกินลูกน้องก็เอาไปกินแซ่บปานหยัง
ทางนี้ห้อยไว้
เหมือน เหมือนไอ้แมงคามเลยครับดวงแรดนะแซ่บปานแมงคาม
อ่อน
อันนี้สองปี
สองปีนี่ตัดได้บ่จังซั่น
ตัดได้แล้วได้ครับนี่สองปีนิดๆ
ขายได้บ่ครับ
ขายได้แล้วเนาะ <laughs> อันนี้สองปีปลูกแซมมันตาย
บ่ได้
พอได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันแล้วแมน
สามบาทสี่บาทอยู่บ่
อ๋อ
มันได้ค่าน้ำหมูกน้ำมันแล้วครับ
เฮ้ยไอตัวเล็ก มานี่
มันมันตายตัวนี้ก็เลยปลูกนี่แหละครับตายเป็นสิบอยู่ได้ของผมด้วงแรด
อืม
คือคือบ่ตายมันก็สิช้าต้นมันก็จะช้ากว่าเขา
มาดีลูกมาดี
ผมเลยแบบมันได้ความรู้
มาดีมาดี
ก็เลยเอาถังมามาดัก ไอ้ตัวนี้ไม่ดูเอาถังมาดักให้มันแล้วก็เอาไปกิน กินเหมือนแมงคามเลย
อืม
นะครับ
โอ้ดกเลยแม่
อันนี้โซนขึ้นมาสูงขึ้นมาหน่อยก็ดกเหมือนเดิม
เห็นไหมครู
ครับ
จ้า
เพื่อ เอฟ ซี เนี่ยครับ
ซั่วเอาซั่วเอาเนาะเพิ่มไหม
อีกจักสองอาทิตย์ก็น่าจะสุกแล้วภูนี้
มากบ่ มากบ่
ภูนี้เกือบสิบโลแล้วมั้งเนี่ยภูนี้
เอาต้องรอให้มันสุกก่อนถ้าจะค่อยตัดเองให้มันเป็นสีแดง
ครับแมนลูกมันจะออก สีน้ำตาลพันธุ์นี้จะไม่แดงมากครับออกน้ำตาล แต่ก็ดูรู้เรื่องดูออก
อืม คันใส่จั่งซี้แต่งง่ายโพดแล้วเออ
ครับ นี่คือนี่ผม
บ่ได้มาโห้ย
ผมอ่อนอันอ่อนปุ๋ยเคมีเห็นไหมลูกมันจะไม่ตึงเท่าไหร่ <laughs> ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีมันจะตึงสวยกว่านี้ ครับ แต่ว่าก็จะได้ให้ เอฟ ซี รู้ว่าถ้าพันธุ์ดีมันก็ดกอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก้ำกึ่งมันก็ดกเป็นพันธุ์มันเก่งอยู่แล้ว
เอาตัดงาตัดอันนี้มันได้อยู่ติ มันต้องตัดนี่แล้วเราสิเอานี่ไปขายเอาไม้ลงไปเราต้องตัดใบมันก่อน
แล้วก็เขา
อ้าวคือบ่เห็นแล้วตัดกันตัด
ทำดกได้
ตัดคือว่าจะ
แต่ถ้าไอ้พันธุ์ดีดกได้แต่ใหญ่ แต่ทำใหญ่โดยการใส่ปุ๋ยเคมีเพิ่มหน่อยนะครับ เอฟ ซี เอานี่อาทิตย์หน้าก็ตัดได้แล้วลูกเนี้ย ตรงนี้ติดสวนยางพารานะครับเนี่ย
มันลงก่อนแล้วก็แล้วก็ซับพ่วงมันออก ก็สิตัดอันดำๆไปขายต้องตัด
โอ้ย
ตัดไปเรื่อยๆมันก็สิขึ้นไปเลยแต่นี่พันธุ์เตี้ย
ลูกน้อง
รากออกอ่ะไม่ใช่สูงแค่ลูก เออ
ขอบคุณครับ เอฟ ซี สวัสดีครับ
เฮ้ย